สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระเข้าใหม่นะครับ มาอีกพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้ได้พระอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ราคาในการเล่นหานะครับ ประมาณเล่นหากันในปัจจุบันนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปไล่ดูนะครับว่าได้อะไรมาบ้างดูองค์นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าองค์นี้นะครับก็จะเป็นขุนแผนปีสี่หกนะครับ เนื้อขาว ตะกรุดทองแดงนะครับ องค์นี้ก็เล่นกันอยู่ประมาณสัก สามพัน เศษๆนะครับ ขุนขุนแผนปีสี่หกนี่ของสายหลวงพ่อสาครนะครับ อ่าเรามาดูกันองค์ต่อไปนะครับว่าได้อะไรมานะครับ อ่าองค์นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญ อ่าเหรียญบารมีนะครับ เหรียญบารมีปีห้าสามนะครับ เนื้อที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองสวิต เนื้อทองสวิตเนี่ยตอนออกวัดนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ปัจจุบันนะฮะเล่นกัน พระก็ยังเล่นกันอยู่ประมาณสักสามร้อยนะครับ ต่ำกว่าราคาวัดนิดหน่อยนะครับ อ่าองค์นี้เป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนเทพนิมิต อ่านี่ครับ เป็นขุนแผนเทพนิมิตนะครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับ ซูมดูใกล้ๆก็เป็นขุนแผนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมนะครับ เนื้อชมพูนะครับ เนื้อชมพูแบบนี้นะครับ พระค่อนข้างสวยนะครับ องค์นี้ ลองดูตามขอบนะ แทบไม่กระเทาะเลยนะครับ องค์นี้ก็เล่นกันอยู่ประมาณสัก สองพัน บวกลบนะครับ แต่ต้องสภาพที่สวยนะครับ อ่ะมาดูแพะกันบ้างนะครับ แพะตัวนี้เป็นแพะรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ จะมีโค้ดเลขแปดนะครับ แบบนี้เลี่ยมเลี่ยมแบบนี้มามีน้ำมันเสกอยู่ด้านใน อันนี้เป็นเจ้าของเก่านะครับ ก็ทำไว้ แพะรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อสาครปัจจุบันก็เล่นกันอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน บวกลบนะครับ หลักพันกลางๆนะครับ เมื่อก่อนน่ะราคาเป็นหมื่นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ราคาลงมาพอสมควรนะครับ เหรียญเสมานะครับ เหรียญนี้ก็เพิ่งได้มา เป็นเนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนเนี่ย เมื่อก่อนนะครับ เล่นกันเหรียญละหมื่นต้นๆนะครับ ปัจจุบันนะครับก็ สวยๆนะครับ เหลืออยู่ประมาณสักหลักพันกลางๆนะครับ ประมาณสัก สี่พัน บวกลบอะไรแถวๆนี้นะครับ ชนวนนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่น่าเก็บนะครับ เหรียญนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็ จะอยู่ในชุดกรรมการนะครับ เหรียญนี้จะเป็น เหรียญที่อยู่ในชุดกรรมการเหรียญเสมาปีห้าสามหลวงพ่อสาครนะครับ เนื้อเนี้ยนะครับ ก็จะเล่นกันอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าบวกลบนะครับ ก็ราคาก็ลงมาครึ่งหนึ่งนะฮะ พูดถึงอะ ช่วงพีคๆก็ สามสี่ หมื่นอยู่ครับ อืม อ่ามาเหรียญนี้บ้าง อันนี้เป็นเหรียญเจริญพรนะครับ เพิ่งได้มาเหมือนกัน เหรียญเจริญพรหลวงพ่อโพวัดแม่น้ำคูเก่านะครับ เนื้อเงินฝัง ทับทิมนะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ในชุดกรรมการนะครับ เนื้อเงินนะครับ ต่อโค้ด พอพานนะครับ ก็คือโพนะครับ ออกในปีหกสอง อ่าเหรียญนี้ก็เล่นกันอยู่หลักพันกลางๆนะครับ สร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญนะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ่ามาดูปิดตานะครับ ปิดตา องค์นี้ก็เพิ่งจะได้มานะครับ ก็จะมีตอกโค้ดอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ องค์นี้จะเป็นปิดตายกช่อฟ้าของอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายนะครับ ปัจจุบันนะครับ ก็เล่นกันอยู่หลักพันกลางๆนะครับ ปิดตายกช่อฟ้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะออกประมาณปีหกหนึ่งนะครับ อ่าต่อมานะครับ เหรียญนี้สายระยองนะครับ หลวงพ่อโต วัด เขากระโดนนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เนื้อทองแดงก็เล่นอยู่ประมาณสักหลักหมื่นกลางๆครับ ประมาณสักสี่หมื่นบวกลบอะไรแถวๆนี้นะครับ ที่ซื้อขายกันจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ หลวงพ่อโตวัดเขากระโดนนะครับ ลองดูดูไว้เผื่อใครไปเจอที่ไหนนะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่หายากนะครับ เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนนะครับ เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อเอ่อว่านสบู่เลือดนะครับ สร้างเจ็ดสิบห้าองค์ อ่าค่อนข้างสวยนะครับ ด้านหน้าจะฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ องค์นี้ก็เล่นหากันอยู่ประมาณหลักพันปลายๆนะครับ น่าจะยังไม่ข้ามหมื่นนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินไม่ตัดปีกนะครับ และจานขอบนะครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยจานที่ขอบ หลวงพ่อโพวัดแม่น้ำคู้เก่านะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่อยู่ในชุดกรรมการนะครับ จัดสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญ เล่นกันหลักพันต้นๆครับ อ่า องค์นี้ องค์เล็กๆนะครับ ปิดตามหาลาภนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับ โค้ดจะอยู่ใต้ด้านด้านล่างแบบนี้นะครับ อ่า องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เล่นหากันอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยนะครับ ไม่ข้ามพันนะครับ พิมพ์เล็กเนื้อนวะโลหะนะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ รุ่นเดียวกันเป็นเนื้อตะกั่ว พิมพ์ใหญ่เนื้อตะกั่ว ปัจจุบันเล่นไม่แพงครับ ประมาณสักสี่ห้าร้อยเองครับ ก็ราคาก็ลงมานิดหน่อยนะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนนะครับ อของหลวงพ่อสาครนะครับ แต่ออกนอกวัดนะครับ เนื้อชมพูตะกรุดทองคำนะครับ ก็เล่นกันอยู่หลักพันต้นๆ อองค์นี้ก็น่าเก็บนะครับ ปัจจุบันไม่ค่อยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในสายก็ยังไม่ได้นิยมเล่นกันมากนะครับ ราคาก็ยังถูกอยู่หลักพันต้นๆเท่านั้นนะครับ แต่สร้างน้อยนะครับ ผมจำจำนวนการสร้างไม่ได้แล้วนะครับ ละเล่นกันหลักพันต้นๆเท่านั้นครับ อันนี้ก็จะเป็นพระนะครับ ที่ได้ซื้อเข้ามาใหม่นะครับ อ่า ก็ซื้อเข้ามาพอสมควรนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็เข้ามาฟังมาดูราคากลางนะครับ ของพระแต่ละองค์นะครับ เผื่อเราไปเจอที่ไหนนะครับ ก็จะได้ขายให้ถูกราคานะครับ จะได้ราคาที่เหมาะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ